สวัสดีค่ะทุกคนกับวันนี้มาตอบคำถามนะคะ มีคนถามว่ามาม่าทำงานอะไรนะคะกับมาม่าเป็นแม่บ้านนะคะ อยู่บ้านเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกกะหวือเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนะคะหยิบเจชั่วโมงก็อีกินอะไรก็ยออะไรแม่มาตั้งเป้นะคะสองคนนี้ก็ไม่ใจเตาแต่ลูกมันนะคะปอมันกัน งานแม่บ้านนะคะ ทุกคนก็ทำกับข้าวล้างถ้วยป้อนข้าวลูกซักผ้ารีดผ้า กวาดหญ้าดูดฝุ่น ตู้กบตู้กบหน้าต่างอย่างนั้นได้เลย ดีแต่ไม่ต้องปีนหลังคากับตัดหญ้านะคะ แล้วก็ได้แฟนเป็นคนตุรกีนะคะทุกคนเขาชอบกินน้ำชา ต้องต้มน้ำชาทุกคืนกินกับนมหวานนะคะ นั่นแหละแต่พี่บ่าวปุงปองมันลกแย้งน้ำนองนะคะ ทุกคนเล่ปุงนะคะก็ว่างอีเจ็ดแต่ละวันก็ดึกดื่นนะคะ ทุกคน แล้วถึงก็มาทำคลิปแล้วก็งานล่วงย้ายกัดงานร้านย้ายเสียนะคะ ทุกคน กาปันปลื้อก็เป็นกำลังใจสาวตรังกันนะคะทุกคนขออนุญาตไปให้ออกซิเจนก่อนนะคะน้อยค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจ สู้หรือเปล่า